สวัสดีครับก็อยู่กับ 18 VIP นะครับท่านผู้ชมกับหน้าค่าย 388 Go นะครับท่านผู้ชมปะ มาแรกก็ไปที่ 3K เลยแล้วกัน มาดูว่าจะเป็น3ตัด1จริงหรือเปล่า ขอแบบว่าแจ่มๆเลยนะครับ เปิดแรกมา 93 เรียบร้อย อุ้ย เรื่องจัด มาแรงกินโดนเลยนะ
New round, ladies.
4K ครับย้ำไป 4K ด้วย ต้องมานะ
10 seconds left.
โอ้ยโดนอีก
20 Guys,
โดนอีกแล้วอะ
Ladies and gentlemen, new round. Place your bets, please.
อีกทีป่ะ 8K
Final seconds. Don't miss your chance.
มาปะ
No more bets left,
66ท้ายเกมนะครับท่านผู้ชม
Six, very six. Ladies and gentlemen. Game done. Well done.
ย้ำไปอีกทีแล้วกัน 8K นะ
Yes, new round. It's your choice. Bets. Don't
มาปะ
Final seconds.
มาเหอะ 46 33โอ้โห โดนทุกช็อตอะ มังกรยาวเกินไปหรือเปล่ามันท้ายเกมมันตัดแล้วอะมันยังตอบแบบงงๆเลยนะ
New round.
ไม่มาพอครับไม้นี้
20 players.
ไม่มาแยกย้ายเลยนะ
10 seconds left.
มาเปล่า
Final bets.
อ่ะพอครับแบบนี้นี่พอเลยอะจริงๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าฉันวิขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
จะบอก